ตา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  ได้เวลาผ่อนคลาย อ๋อก็มีมาวันอาทิตย์แล้ว เล่นมาซะเยอะเราก็เก่ง โอ้มังกรแล้วกูเพ้ออะไรกูเนี่ยโอเคสวัสดีนะคะนะสวัสดีครับ เอฟ ซี เลบูแล้วก็ชิราโดะนั่นเองนะฮะซึ่งมันก็เฮี้ยเกินไปนะฮะเออกูหลบได้ด้วยแล้วก็ตบตบมือกันหน่อยก็ดีนะ ตึ๊ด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 คือจุนเขาสร้างเพลงได้เพราะมากแต่ ไอพวกแต่บากูฟูแม่งเอามา mix แม่งแย่กว่าเดิมอีกก็เยี่ยม คือนี่ไม่ใช่คือดับเบิลกูฟูฮะเขาประกอบแล้วก็ทำลงในโทรศัพท์ คือจุนเขาไม่ support for the phone ถ้าเกิดมัน support มันจะเยี่ยมมากเลยนะโรบินโอ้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 ย เฮ้ยอีกเก้าเว้ยอีกเก้า อีกเก้าเอ๋ยอีเก้า อีเก้าอี Baka อีเฟียจบ เอออี Baka มือคือมึงไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่มันทำให้กูตาลายเหรอเข้าใจปะ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะคะคือชนะมาหลายรอบแล้วล่ะคือ ทำไมคนไทยเล่น Touhou ไม่เก่งเลยเจ้าจงมาหัดได้เล่นโทรศัพท์เธอ แล้วคนจะเก่ง ผมก็ไม่เข้าใจนะคะคือ คือคนไทยอ่ะเขาเขาก็รู้จัก Touhou กันนะแต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะมันเป็นเกมของกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะคือ มันกลับมันเป็นเกมที่ดังในญี่ปุ่นแต่มันไม่ดังในไทยทำไมล่ะโรบิน คือมันเป็นเกมที่ดังจะตายนะแต่มันไม่ดังในไทยอ่ะคืออะไรวะ คือประเทศอื่นอ่ะคือ ประเทศไม่ไม่รู้สินะก็น่าจะเป็นประเทศเดียวที่ ไม่มีคนรู้จัก Touhou แล้วก็เล่นเองนะฮะโอ้ยไอ้จะข่าวว่ากูชาร์จแบตอยู่นะเฮ้ย เดี๋ยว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 เรามีเคลียร์กันแล้วแบตแบตเราต้องมีเคลียร์อ๋อ เลยขึ้นก็เลยขึ้นกับไมแบตเตอรี่โอเค ฮะแป๊บเดียวนะ โอเค ก็เล่นต่อเลยครับจะออกทำไมมายันนี่แล้วนะเออ ตอนนี้ก็ เอออย่าถามนะฮะว่าทำไมภาพมันแหลกมันเหลือแค่สิบห้า เอฟ พี เอส นะฮะก็อย่าสงสัย คืออ่ะผมน่าจะอัพทุกเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ก็อาจจะอัพทุกวันเพราะว่าคือถึงจะมีการบ้านก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาถ่ายนะฮะหรือไม่ก็ลืมทำนะฮะหรือว่าหรือไม่แม่งก็ลืมว่าไม่ไม่มีการบ้านอะไรนะฮะก็นะ <laughs> เป็นอย่างนั้นทุกทีอ่ะผมมันสมองมันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะต้องไปตรวจเช็คสมองกันซะแล้วนะ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆซึ่งมันจะเหี้ยไปไหน ในที่สุดก็ไฟหน้าตอนนี้ถ่ายมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะฮะอืม เอิ่ม แม่งไม่เท่ากับเลนเอ็นเลยแล้วก็ใครรู้จักเลนเอ็นเออผมก็พูดไปหลายรอบแล้วนะเลนเอ็นมันก็คือคล้าย Touhou แหละจะไม่ได้ จะไม่มา present อะไรทั้งสิ้นนะฮะเลนเอ็นมันคล้าย Touhou แต่มันไม่ดังนะฮะ หรือเปล่าแต่คนพวกคนญี่ปุ่นก็เขาเล่นกันเยอะมาก แล้วทำไมกูตายไปชินาโนกูไม่ได้กาขนาดนั้นนะอีเชี่ยอีเชี่ย Baka ไม่สนละตายไปซะ แอนโอมังกร ดูสเปกาแดกแดกอร่อย ผมชื่อนานาชินะฮะ ใคร จะได้ชื่อแบบว่าใครก็ไม่รู้นะฮะหรือเปล่า ใส่ชาเล็กเป็นอะไรกับกูมากป้าเดี๋ยวปลาทิ้งเลยฉีกทิ้งแม่งเลย ช่วงนี้เอ็มช่วงนี้เอ็มเอ็มคุณกินนะฮะแต่ผมไม่ได้ชื่อเอ็มหรอกค่ะผมชื่อโตโต้ โอเคเราจะมาเล่น stage สองกันดีไหมเล่นดีกว่านะฮะก็เล่น ภาพจะไม่ชัดภาพอาจจะไม่ชัดภาพอาจจะไม่ชัด <coughs> วิเทียโลอะไรเลอ วิเทียโลอะไรเหรอวิเทียโลอะไรเหรอวิเทียกี่โลเหรอวิเทียตอบสามสิบโลค่ะ คือมันก็เป็นมันเป็นนกนะฮะมันเป็นนกเอ่อ นกอะไรสักอย่างที่มันชอบร้องเพลงซึ่งแม่งก็เชียร์นะฮะแม่งไม่เพราะเลยไม่เพราะเลย ผมนี่ยืนขึ้นเลยเมื่อมันร้องเพลง โอ้ย fuck you bitch อีมิโซโลไลเลอร์เนี่ยโลไลเหลือ สามสิบโลค่ะตอบอีกแล้ว มาหลบตรงนี้น่าจะเข้าท่า ใครฉลาดก็จงไปหลบตรงกลางใครโง่ก็มาหลบทางซ้ายคือว่าหลบทางซ้ายมันยังดีกว่านะ คือการเล่น Touhou มันต้องมี movement ที่โอเคนะคะถ้าเกิดไม่โอเคก็โดนมันหลอย โดยไอ้ลูกกระสุนเชี่ยๆมันอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วกูพูดเชี่ยทำไมมันรู้มันเป็นยาบคายเนี่ย เก็บสเปลการ์ด ครับ เดี๋ยวนอนครับเดี๋ยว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  วบอะไรล่ะเฮ้ย แต่ ครับปิดไปเลย
ที่ยังไงที่เดิน
มาม่ายังไม่กลับมาหรอก ขอกลับมาดึก
แล้วทำไมแกยังไม่อาบน้ำเนี่ย
ด้วย
ไม่อาบน้ำด้วยโอ้ โอ้ยแกเป็นคนอย่างนี้ไปได้ยังไงวะ แม่ไปนอนก็นี่เนี่ยจะไปจะอาบน้ำแต่งตัวอาบน้ำก็ไป อืม เออ พอดีวันนี้อาบน้ำสระผมเร็วเลยเนี่ย อันนั้นปิดหรือเปล่าพัดลม ปิดพัดลมหรือเปล่า
ไฟ แดง
ฮะ
ไฟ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 แดง
ปิดไอ้เนี่ยก็เลยสวิตช์ก็เลยดีมันจะได้หมดเรื่อง ปิดสวิตช์นี่ตัวเดียวก็หมดแล้วไฟไม่ขาดแล้ว เนี่ยปิดไอ้ตัวนี้ปุ๊บถึงจะเปิดสวิตช์พัดลมไว้มันก็ไม่ไม่ทำงาน อืม
จงอย่าโหดร้ายกับฉันได้ไหม เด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  เดเดเด เดเดเด เด เด อะไร
ไม่ช่วยหยุดปิดตัวจบ
กระโถน แม่
อืม
เอื้อ จุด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 